ก็ต้องขอขัดความสุขความสนุกและความบันเทิงด้านหน้าเวทีจากทีมงานของ ฟรีดอมบอล ฟรีดอมแบน
ครับราชต้องราชบุรีพร้อมด้วยครับเออ
ราชบุรีเสือร้ายจากราชบุรีนะครับ อ่ะตอนนี้นะครับขึ้นมาแล้วก็ไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับในโอกาสนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ เจ้าภาพนะขอเรียนเชิญคุณกิตติทัศน์ คุณกุลจิราริมกองลาภพร้อมเจ้านาคณัฐวุฒิหรือว่านาคอ๋องริมกองลาภขึ้นสู่ด้านบนเวทีขอเสียงปรบมือต้อนรับเจ้านาคแล้วก็ คุณพ่อคุณแม่ขอเสียงปรบมือต้อนรับดังๆสักครั้งหนึ่งนะครับ กลับซึ่งในวันนี้ นะครับซึ่งทางเจ้าภาพนั้นนะครับก็ได้รับเกียรติจาก ผู้ใหญ่ใจดีหลายท่าน นะไม่ว่าจะเป็นท่านผู้นำชุมชน ท่านผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกอบตสทหรือว่าสมาชิกเทศบาล นะพร้อมทั้งท่านกำนัน นะท่านประธาน นะชมรมทุกๆชมรม นะวันนี้ก็ให้เกียรติเดินทาง มาร่วมอนุโมทนาบุญนะครับกับทางครอบครัวนะของคุณตีเล็ก นะหรือว่า คุณกิตติทัศน์นะครับในวันนี้ที่ได้จัดงานบรรพชาอุปสมบท นะบุตรชายขึ้นนะครับในวันรุ่งพรุ่งนี้นะครับถ้ามีโอกาสแล้วนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับขอเรียนเชิญ อ่า ท่านที่จะเชิญมาลัยนะครับมาเตรียมความพร้อม นะครับเตรียมความพร้อมนะเดี๋ยวต้องขึ้นตรงนี้นะ กราบเรียนพี่น้องท่านผู้มีเกียรติที่ได้ตามรายชื่อที่จะได้กราบเรียนประชาสัมพันธ์นะครับเดี๋ยวขึ้นด้านนี้นะครับด้านนี้ไม่ได้แล้วติด นะติดหลานมันกำลังแต่งเนื้อแต่งตัวกันอยู่ โอ้โห เมื่อยี่สิบปีที่แล้วไม่เห็นทิ้งกันอย่างนี้เลยเขาบอกเนาะเออวันนี้ไม่จุงมือขึ้นเลย <laughs> อ่ะขึ้นมาแล้วอ่ะนาคอยู่ตรงกลางเอากราบสวัสดีพี่น้องสวยๆพร้อมกันครั้งหนึ่งสวัสดีค่ะอ่าขอบคุณครับ อ่ะตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่พวงมาลัย นะเตรียมความพร้อมนะท่านที่จะเชิญพวงมาลัยนะครับเตรียมความพร้อม ครับลำดับแรกนะครับก็จะขอเรียนเชิญเลยจะไม่กินเวลามากจนเกินไปสำหรับความสุขความสนุกและความบันเทิงนะครับจากทางด้านหน้าเวทีเสือร้ายจากราชบุรีลำดับแรกขอเรียนเชิญและขอได้รับเกียรติจากผู้ใหญ่ชูเกียรติเฮงบริบูรณ์ มอบมาลัยมงคลให้กับเจ้านาคอ๋อง นะครับแล้วต่อเนื่องนะครับต่อเนื่อง ด้วย เรียนเชิญคุณอภินันท์เฮงบริบูรณ์ไวยาวัจกรของทางวัดหนองบัวนะครับต่อเนื่องมาเลยนะเพราะว่าวันนี้นะครับหลายท่าน นะหลายท่านเกรงว่าจะกินเวลามากจนเกินไป นะพี่น้องความสุขความสนุกและความบันเทิงจากเสือร้ายจากราชบุรีวันนี้ก็มอบหลายรูปแบบนะหลายรูปแบบ ขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ชูเกียรติเฮงบริบูรณ์ ขอเรียนเชิญ คุณอภินันท์เฮงบริบูรณ์ไวยาวัจกรของทางวัดหนองบัวมอบมาลัยมงคล นะครับให้กับเจ้านาคอ๋อง ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่อำนาจธรรมสกุล นะครับด้วยความเคารพขอเรียนเชิญผู้ใหญ่อำนาจธรรมสกุล และขอเรียนเชิญ นะครับผู้ใหญ่สมศักดิ์พิรมประชาพัฒน์ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบตำบลบ้านแพ้ว ลำดับต่อไปนะครับก็จะขอเรียนเชิญอาจจะอยู่ไกล ท่านผู้ใหญ่ถาปนพงศ์จิตสาคร นะครับด้วยความเคารพ ท่านผู้ใหญ่ ถาปนพงศ์จิตสาคร ลำดับต่อไปเรียนเชิญผู้ใหญ่มนทิพย์ลีละหาสิน นะครับด้วยความเคารพขอเรียนเชิญผู้ใหญ่มนทิพย์ลีละหาสิน ขอเรียนเชิญผู้ใหญ่สมพรจิวสุวรรณ ขอเรียนเชิญผู้ใหญ่สมพรจิวสุวรรณ ขอเรียนเชิญผู้ใหญ่มนัสสิทธิมาการ ขอเรียนเชิญผู้ใหญ่วิรัต โกศินทร์อภิวัฒน์ นะครับขอเรียนเชิญผู้ใหญ่วิรัต ผู้ใหญ่จิรัตโกศินทร์อภิวัฒน์นะครับขอเรียนเชิญ ขอเรียนเชิญผู้ใหญ่ ชัดพงษ์ ตั้งวิทย์โมไน นะครับขอเรียนเชิญสทอำนาจดาวอยู่ ขอเรียนเชิญสทอำนาจดาวอยู่ ขอเรียนเชิญผู้ใหญ่ศักดิ์ชัยเหล็กไหล ขอเรียนเชิญผู้ใหญ่ศักดิ์ชัยเหล็กไหล ขอเรียนเชิญสทนิคม นุ่มคุ้ม ขอเรียนเชิญสสจ สทสุทนคงชาตี ขอเรียนเชิญสจสทสุทนคงชาตี ขอเรียนเชิญสทประกอบคล้ายแจ้ง ลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญท่านกำนันประสิทธิ์ แพ้วสกุลพันธ์ ประธานชมรมชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านของอำเภอบ้านแพ้ว ตกใจเล็กน้อยถึงปานกลางเสียงอะไร ครับขอเรียนเชิญนะครับท่านกำนันประสิทธิ์แพ้วสกุลพันธ์ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านของอำเภอบ้านแพ้ว ขอเรียนเชิญกำนันวิเชษฐ์ท่าทราย ขอเรียนเชิญกำนันวิเชษฐ์ท่าทราย ขอเรียนเชิญกำนัน กำธรครูประเสริฐ ขอเรียนเชิญคุณชลอเกิดปั้น รองนายกเทศบาลตำบลหลักห้า ขอเรียนเชิญพันตำรวจเอกวิเลกศรีนิเวศ อดีตสภ.อดีตผู้กำกับการสภ.บ้านแพ้ว ขอเรียนเชิญท่านพันตำรวจเอกวิเลกศรีนิเวศด้วยความเคารพ ขอเรียนเชิญสจวิรัต ลิมปนวิสุทธิ์ ขอเรียนเชิญสจวิรัตลิมปนวิสุทธิ์ ขอเรียนเชิญสจคเชนวิริยะเสรีกุล ที่เดินทางมาจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ขอเรียนเชิญสจคเชนวิริยะเสรีกุล ที่เดินทางมาจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ขอเรียนเชิญสจธิติพงษ์เตระวานิช สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร นะครับด้วยความเคารพ หลังจากมอบมาลัยมงคลแล้ว ขอเรียนเชิญและขอได้รับเกียรติจากสจธิติพงษ์เตระวานิช นะได้กล่าวคำอนุโมทนา นะเป็นตัวแทนของ ท่านผู้นำชุมชน เป็นตัวแทนของพี่น้องท่านผู้มีเกียรติ นะที่จะได้กล่าวคำอนุโมทนาในงานบรรพชาอุปสมบท นาค ณัฐวุฒิหรือว่านาคอ๋อง กลับก็ขอเรียนเชิญนะครับท่านสจได้กล่าวคำอนุโมทนานะครับในครั้งนี้เชิญครับ
ครับขอบคุณครับ ครับเรียนท่านนายกขวัญดาวสุมนัสนายกเทศมนตรีเทศบาลหลักห้านะครับท่านกำนันประสิทธิ์แพ้วสกุลพันธ์ ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านบ้านแพ้วนะครับ ท่าน กำนันผู้ใหญ่บ้านอีกหลายๆท่านนะครับที่มากันจะเรียกว่าเยอะมากจริงๆนะครับในวันนี้ กราบเรียนท่านสจ วิรัตลิมปนวิสุทธิ์นะครับกราบเรียนท่านสจศักดิ์ชัยตั้งวิทย์โมไนยนะครับ ท่านสททุกท่านนะครับท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ วันนี้มากันเยอะจริงๆนะครับตลอดระยะเวลากว่าสามปีที่ผ่านมาผมไม่ผมระลึกนึกถึงว่าบรรยากาศเก่าๆแบบนี้เนี่ยวันนี้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง ในงานมงคลแบบนี้นะครับวันที่เรามาร่วมกันสร้างพระหลังจากที่สามปีที่ผ่านมาภัยโควิดกระทบพวกเราอย่างรุนแรงเหลือเกิน หลายๆท่านก็คงจะเพิ่งผ่านพ้นไปนะครับผมมั่นใจครับว่าหลังจากนี้นะครับเราจะกลับมา มีความสุขกันอีกครั้งหนึ่งและยิ่งวันนี้นะครับมาร่วมกันทำบุญสร้างพระด้วยกันแล้วเนี่ยก็ยิ่งจะเป็นมงคลเป็นอย่างยิ่งนะครับด้วยความที่ครอบครัวลิ่มกองลาภเป็นที่รู้จักเป็นอย่างดีของพวกเราชาวอำเภอบ้านแพ้วนะครับตั้งแต่คุณปู่ของพ่อนาคนะครับที่เป็นที่เคารพนับถือของพวกเราหมายถึงตัวผมเองด้วยเป็นการส่วนตัวแล้วก็ด้วยความเคารพ คุณลุงของพ่อนาคนะครับท่านกำนันพิษณุลิ่มกองลาภก็เป็นที่รักแล้วก็สนิทรักใคร่กันเป็นอย่างมากนะครับวันนี้ได้จัดการบวชลูกบวชหลานคุณตีเล็กก็เป็น คนที่สนิทรักใคร่คุ้นเคยกันนะครับวันนี้เนี่ยได้บวชลูกทั้งทีก็ เป็นที่ปลื้มใจของคนเป็นพ่อแม่นะครับมีลูกชายก็อยากขอให้ได้บวชมีลูกสาวก็อยากให้ขอให้ได้แต่งงานวันนี้คุณตีเล็กนะครับได้ สร้างบุญครั้งยิ่งใหญ่แล้วในวันนี้นะครับในการบวชน้องอ๋องนาคอ๋องในวันนี้นะครับแล้วทราบว่าน้อง นาคอ๋องเองก็อยากที่จะบวชเพื่อตอบแทนทดแทนคุณบิดามารดานะครับการตั้งใจเป็นอย่างดีในวันนี้ผมมั่นใจครับว่าอานิสงส์แห่งการบวชพระที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ย่อมเต็มเปี่ยมไปด้วยบุญกุศลอย่างแน่นอนนะครับและในโอกาสนี้ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านในที่นี้เคารพนับถือนะครับรวมถึงอานิสงส์แห่งการบวชพระที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้โปรดช่วยดลบันดาลประทานพรให้พ่อนาคของเราได้ศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนในบวรพระพุทธศาสนาอย่างแตกฉานและเมื่อลาสิกขาบทออกมาก็เป็นบุคคลที่มีความกตัญญูกตเวทิตาเป็นที่ตั้งนะครับและประกอบสัมมาอาชีพก็เจริญรุ่งเรืองเช่นเดียวกับคุณพ่อคุณปู่นะครับหรือว่าคุณลุงนะครับให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปกิจการมะพร้าวก็เจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปรวยอยู่แล้วก็รวยยิ่งๆขึ้นไปอีกรวมถึงแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกๆท่านด้วยนะครับที่มาร่วมงานบุญในวันนี้ก็ขอให้ประสบแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการครับขอบพระคุณและสวัสดีทุกท่านครับ ยินดีด้วยนะครับ
ครับก็ต้องขอขอบคุณ ท่านสจธิติพงษ์เตละวานิช สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร ครับพี่น้องท่านผู้มีเกียรติท่านที่เคารพ ซึ่งได้คุยกับเจ้าภาพทั้งสองว่า งานนี้ เราจะต้องกราบตอบขอบคุณด้วยตนเอง แต่มาถึงจนขณะนี้ เจ้าภาพทั้งสองนั้นเห็นพี่น้องท่านผู้มีเกียรติท่านที่เคารพ นะเดินทางกันมามากมาย ด้วยความรัก ที่พี่น้องเดินทางกันมาในตอนนี้ เจ้าภาพทั้งสองนั้นไม่สามารถที่จะกราบตอบขอบคุณด้วยตนเองได้ ฉะนั้นแล้วในโอกาสนี้ทางเจ้าภาพทั้งสองก็จะขอเรียนเชิญ นะครับท่านที่เคารพนับถืออีกท่านหนึ่ง นะขึ้นมากราบตอบขอบคุณ นะพี่น้องท่านผู้มีเกียรติท่านที่เคารพ นะแทนคณะเจ้าภาพทั้งสอง ครับซึ่งในโอกาสนี้ในนามเจ้าภาพนั้นขอเรียนเชิญและขอได้รับเกียรติ จากนายกฝันดาวสุมนัส นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหลักห้า ให้เกียรติขึ้นมอบมาลัยมงคลและกราบตอบขอบคุณนะพี่น้องท่านผู้มีเกียรติท่านที่เคารพแทนเจ้าภาพนะครับไว้ณโอกาสนี้ ครับและขอได้รับเกียรตินะครับจากท่านนายกฝันดาวสุมนัสนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหลักห้านะได้มอบ อาทางด้านเสียงนี้ขอบคุณ พี่น้องท่านผู้มีเกียรติแทนคณะเจ้าภาพเชิญครับ
ค่ะกราบเรียนท่านสจธิวงศ์เตระวนิช ท่านสจศักดิ์ชัยตั้งวิทย์โมไนยท่านสจวิรัตลิมปนวิสุทธ์นะคะท่าน กำนัน ประสิทธิ์แพ้วสกุลพันธ์ท่านกำนันกำธรครูประเสริฐนะคะ ตลอดจนท่านกำนันพิษณุลิ่มกองลาบด้วยนะคะที่เป็นประธานในการจัดงานนี้ด้วยนะคะตลอดจนท่าน ผู้ใหญ่บ้านนะคะแล้วก็แขกท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านนะคะ วันนี้ตัวฉันเองก็ มาเป็นตัวแทนท่านเจ้าภาพนะคะในการกล่าวขอบคุณแขกท่านผู้มีเกียรติซึ่ง ในการ อุปสมบทเจ้านาคอ๋องในวันพรุ่งนี้นะคะก็คงเป็นความปลื้มใจของ เฮียติเล็กนะคะแล้วก็คุณแม่นะคะคุณจิลานะคะซึ่งวันนี้ก็สวยงามแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะก็คงเป็นแม่นะคะตัวฉันเองก็ เคยครั้งหนึ่งนะคะบุตรชายคนโตก็ได้บวชนะคะแต่ตอนนั้นเนี่ยไปบวชหมู่นะคะที่วัดชลประทานนะคะ ความรู้สึกตอนนั้นเนี่ยก็คงจะเหมือนกับความรู้สึกตอนนี้นะคะของคุณแม่ของเจ้านาคนะคะ ตอนนั้นที่ขอเล่านิดนึงนะคะที่บวชที่วัดชลประทานเนี่ยเขาจะให้เขาจะให้พระใหม่เนี่ยเทศนะคะเทศให้ญาติโยมฟังนะคะลูกชายก็เทศ ลูกชายเทศไปตัวฉันเองก็นั่งร้องไห้ไป <laughs> น้ำตาไหลตลอดนะคะมันเป็นความปลื้มใจที่บอกออกมาเป็นคำพูดได้ไม่หมดนะคะซึ่งวันนี้เชื่อมั่นว่าเฮียติเล็กแล้วก็ซอนะคะก็คงมีความรู้สึกอย่างนั้นแล้วก็ตลอดจนเห็นแขกท่านผู้มีเกียรติมากมายที่มาร่วมอนุโมทนาบุญนะคะนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะทุกๆคนนะคะไม่ว่าจะเป็น ญาติญาติญาตินะคะท่านกำนันนะคะท่าน ท่านอบต นะคะเพลงนะคะซึ่งจริงๆแล้วมาเป็นตัวแทนที่จะขอบคุณได้แต่ว่าก็ให้เกียรติดิฉันมาเป็นตัวแทนในเจ้าภาพในการขอบคุณนะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่ให้เกียรติมาในงานนี้แล้วก็ในวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะที่จะไปร่วมอนุโมทนาบุญในการบวชช่วงเช้านะคะแล้วหากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดค่ะตกบกพร่องนะคะครอบครัวลิ่มกองลาภก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้นะคะแล้วก็ขออานิสงส์ผลบุญนะคะในการอุปสมบทเจ้านาคอ๋องในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็ขอให้ แขกท่านเจ้าภาพนะคะแล้วก็แขกที่มาร่วมอนุโมทนาบุญทุกท่านนะคะจงประสบแต่ความสุขคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมแต่ความปรารถนานะคะแล้วก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะมีความสุขมากๆตลอดไปค่ะกราบสวัสดีค่ะ
กลับก็ต้องขอขอบคุณ ท่านนายกฝันดาวสุมนัส นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหลักห้า ครับพี่น้องท่านผู้มีเกียรติท่านที่เคารพ นะซึ่งผู้นำชุมชน ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ใหญ่ท่านกำนันท่านสท นะก็ได้มามอบมาลัยน้ำใจหรือว่ามอบมาลัยมงคลให้กับเจ้านาค แต่ว่าทางเจ้าภาพนั้น นะอาจจะกราบตอบขอบคุณไม่ทั่วถึง ครับซึ่งลำดับนี้นะครับก็จะขอเรียนเชิญนะครับคุณลุงกำนันพิษณุ ลิ่มกองลาภ นะมอบมาลัยมงคลให้กับเจ้านาคอ๋องนะซึ่งเป็นหลานชาย และก็จะให้ท่านกำนันนั้น นะได้กราบตอบขอบคุณกับท่านนายก ท่านรองนายกสมาชิกอบตสมาชิกสทและผู้ใหญ่บ้านกำนันทุกท่านทุกคนในโอกาสนี้เชิญครับ
ครับก่อนอื่นก็ ขอขอบคุณท่านนายกฝันดาวสุวรรณัทนะครับแล้วก็ท่านรองชะลอเกิดปั้น ท่านสจศักดิ์ชัยตั้งวิทย์วนัยสจทิติพงษ์เตระวานิชสจคเชน วิริยะเสรีกุลนะครับแล้วก็สจวิรัตลิมนวิสุทธ์แล้วก็สททุกท่านทุกตำบลนะครับทุกสถานที่แล้วก็ ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยแพทย์สารวัตรตลอดจนแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่มาร่วมงานอุปสมบทนะครับฉลองอุปสมบทแต่อุปสมบทในวันพรุ่งนี้นะครับ ครอบครัวลิ่มกองลาภครับก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงดลบันดาลประทานพรให้ทุกคนทุกท่านที่ที่มาร่วมงานในวันนี้และวันพรุ่งนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกๆประการครับแล้วก็พรุ่งนี้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับขอเชิญ ร่วมนำนาคไปอุปสมบทที่วัดหนองบัวนะครับเวลาเจ็ดนาฬิกานะครับขอเชิญทุกท่านนะครับ กราบสวัสดีครับ
ครับนี่ก็ ถือว่าถอดใจ นะของคุณตีเล็ก นะมากราบตอบขอบคุณท่านผู้นำชุมชนไม่ว่าจะเป็นท่านนายกท่านรองนายกท่านสทสจทุกท่านทุกคนนะครับครับในโอกาสนี้นะครับ พิธีการ นะก็คงจะจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนจะลงจากเวทีกราบสวัสดีพี่น้องอีกครั้งหนึ่ง ครับและหน้าที่ตรงนี้นะครับสำหรับหน้าที่ของพิธีกรและพิธีการนั้นนะก็คงจะจบสิ้นสุดลงแต่เพียงเท่านี้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นนะท่านกำนันก็ดีท่านนายกก็ดีสจก็ดีนะท่านก็ได้กราบเรียนไปแล้วนะครับในโอกาสนี้ก็จะขอกราบสวัสดีไปยังพี่น้องท่านผู้มีเกียรติท่านที่เคารพทุกท่านทุกคนกราบสวัสดีครับ
ขอบคุณ